สวัสดีนานาครับ ตีหมายห้วยกันครับ แหนค่อนข้างจะหนาหน่อยนะครับ ร่องนี้นะครับ ลองตีดูโอ้โหหมายแรกก็ ตีไปติดต้นฉำฉาเลย เคลียร์สายนิดนึง มี ต้นฉำฉานะกิ่งนะห้อยตัวลงมานะ ผมไม่ทันได้มองนะครับตี สูงไปนิดนึง ไม่ เงียบครับ เดี๋ยวลองดูอีกมุมหนึ่ง โค้งน้ำหนึ่งนะครับ อยู่ร่องเดียวกัน โอ้ย ยาวไปถึงข้างในอะครับ เป็นแหนเข้าไปนะฮะเป็นทางเข้าไปเลย ลองดูร่องนี้กัน เลาะริมริมครับ ฝั่งด้านใน โดนครับ อีกหนึ่งแต้มนะครับ หมายสวยมากครับหมายนี้ ตัวนี้ก็ถือว่ายังเล็กนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยดีกว่าวันนี้ อยากได้ตัวใหญ่ๆหน่อย วันนี้ปล่อยไป2ตัวแล้วไซส์เดียวกันหมดเลย เสียงฟ้าก็คำรามมาแล้วครับ เริ่มแล้ว กลับนี่อาจจะเปียกฝนนะ โอ้โห เสียงฟ้าคำรามใกล้ๆเข้ามาแล้วครับ เดี๋ยวหมายนี้ทิ้งไว้ก่อนดีกว่าครับ ผมอยู่ที่โล่งๆอย่างนี้ผมเสียวฟ้าด้วยนะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ครับ เดี๋ยวมาซ้ำกันใหม่นะครับกับหมายนี้ ขอบคุณนะที่รับชมคลิปครับผม ขอบคุณครับ